สวัสดีค่ะ ดิฉันตัวแทนจากวิทยาลัยเทคโนโลยีนครปฐม ตอนนี้ทางวิทยาลัยเทคโนโลยีนครปฐมมีการรับสมัครดังนี้นะคะ มีตั้งแต่ ปวช และ ปวส นะคะ มีภาคปกติและภาคสมทบค่ะ มีทั้งหมด 7 แผนกนะคะ 1. การบัญชี 2. การตลาด 3. เทคโนโลยีดิจิทัล 4. การจัดการ 5. สถาปัตย์ 6. ช่างไฟฟ้า 7. ช่างยนต์ค่ะ กิจกรรมทางวิทยาลัยเทคโนโลยีนครปฐมมีดังนี้นะคะ